ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทั้งหลายเจริญพรสาธุ ฝนตกทั้งวันวันนี้ฝนดินพำๆ เพิ่งหยุดไปเมื่อกี้นี้ <coughs> ยังดินอยู่ ก็จะมาเล่าต่อจากที่พูดไปเมื่อกี้นี้ แต่เรื่องเกี่ยวก็ไปยังอยู่ในเรื่องของเกี่ยวกับพระ ไม่ได้ว่าให้กัน แต่ก็ มันก็ไม่ได้ ก็เห็นอาตมาก็ไป เห็นไปสัมผัส ศาสนาก็ อาศัยพวกท่านนั่นแหละ ลูกศิษย์ลูกหาเขาก็ต้อง มันเสียสถาบันพระ เป็นสาวกของพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงศีล เป็นผู้รักษาศีลบำเพ็ญกิริยางดงามกิริยาบทสำรวม เราไปทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางมันก็ ดูมันก็ไม่งามเพราะเราเป็นคนที่เขาสักการะบูชากราบไหว้คนเฒ่าคนแก่เขามาเคารพกราบไหว้เรา ไปนั่งนุ่งเหน็บเดี่ยวปีนขึ้นข้างบนหลังคา มันไม่ใช่งานไม่ใช่ กิจของสงฆ์หน้าที่ของสงฆ์มีตั้งเยอะตั้งแยะ ถูศาลาศาลงศาลา ต้นไม้ปลูกต้นไม้นี่โครงการของ นายหลวงท่านปลูกต้นไม้ ไม่ใช่ว่าไปตัดต้นไม้ เขาก็พากันไปปลูกตามวัดเดี๋ยวนี้ตามป่าตามเขาต้นไม้ใหญ่ๆมันก็ ไม่ค่อยจะมีกันนะมีแต่ต้นยาง <coughs> ยากมีก็มีอยู่ตามวัดก็เอาไว้ให้คนดูตามวัดป่าต่างๆต้นไม้เก่าแก่เป็นต้นไม้เขาก็อนุรักษ์เอาไว้ พระก็พากันไปปลูกเสริม โครงการของถวายเป็น ให้แก่ ในหลวงท่าน คนละ100 200 ต้น เราก็อยู่กันที่พระอาตมาก็มีครั้งหนึ่งครับ หลวงตาเนี่ยเกี่ยวกับพระเนี่ยพระถ้าไม่รู้พระธรรมวินัยกับหลวงตาแบบหลวงตาเลี่ยน ตอนไปอยู่ขอนแก่นนี่ก็เหมือนกันเนี่ย สิ่งที่อาตมาทำก็เทศแสดงธรรมนี่ก็เป็นบุญก็เป็นอานิสงส์ก็ขอให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อเป็นการเผยแผ่กระสอดแทรกธรรมะไปในตัว เผื่อคนสนใจมีร้อยคนก็สนใจในสิ่งที่เราพูด เราก็มีเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็คุยอาตมาก็อยู่ว่างๆบางทีมันก็ ไม่รู้ว่าจะค่ำจะมืดบางทีเราไม่ได้ทำอะไร ฝนตกเราก็ออกมานั่งคุยธรรมะอัดบันทึก เผื่อมีคนสนใจเข้ามาดูเข้ามาฟังมาชมกัน <coughs> เราก็ไปฟังดูฟังไว้เป็นอนุสรณ์ ก่อนเราจะ ล้มหายตายจากไปเราก็ได้มีสิ่งเหล่านี้เอาไว้ฟังไว้แต่ ว่างอาตมาก็เปิดฟังของอาตมาเนี่ยฟังโน่นฟังนี่เล่นไป ปฏิบัติ หลวงตาแกครับ นั่นก็เหมือนกัน ชอบ ไม่รู้หลักพระธรรมวินัยอะไรเนี่ยไปหาใส่ลงใส่หนูไปทั่วพระ หลวงตาจนอาตมาไปทักท้วง แกก็ไปหาใส่จักตามวัดตามวาได้หนูมาแกก็มาปิ้งมาย่างมาทำอาหารกิน คือแกไม่รู้เลยไม่มีคนสอนแก16 พรรษา ครูบาอาจารย์ก็ไม่ว่าเลยปล่อยให้แกทำเป็นบาปเป็นกรรมคนเฒ่าคนแก่เขาไม่รู้ <coughs> ก็ไม่บอกแกว่าผิดตรงนั้นตรงนี้ แกก็ไม่เข้าใจแกก็ไม่ไปดูปริวาสอะไรแกก็อยู่ตามบ้าน ตามวัดตามญาติพี่น้องของแกแกก็ นี่มันมีหลายกรณีพระบางที มาบวชคนตะเก่ามาบวชก็ ไม่รู้หนังสือก็มี บวชไปก็ ฟังคนต่อๆกันสอนกันไป ทำตามกันไป ไม่ได้เอามาจากหลักพระธรรมจริงๆหลักพระวินัยจริงๆก็มี มันทำไม่ถูกก็เหมือนเราอาตมากับอธิบายถ้าเราทำไม่ถูกมันก็เหมือนกับ หายามากิน ปวดหัวยาแก้ปวดท้องมากินมันก็ไม่หายเราทำไม่ถูกมันก็ผิดไปสอบมันก็ไม่ผ่าน ทำอะไรก็ช่างเราก็ต้อง ทำให้มันถูกต้องตามหลัก เพราะศาสนาเราก็จะต้องอยู่ต่อไปเป็นการเผยแผ่เป็นการดำรงไว้ เราได้มีส่วนหนึ่งเกิดมาเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไม่มากก็น้อย ไม่น้อยก็มากเราก็มีโอกาสเราก็ทำไป เป็นการสร้างสมบุญบารมีของเราในการ ประพฤติปฏิบัติ เทศแสดงธรรม บางวันแกก็ไปเล่นมวยบางทีแอบไปเล่นมวยเล่นการพนันกันที่อาตมาว่าตายไปแล้วให้อาตมาช่วย เราห้ามก็ไอ้มวยแกห้ามยังไงแกไม่ฟังแกก็ไปเล่นกัน วันก็ให้อาตมาไปขอหวยให้ อยู่ที่วัดก็ถูกกัน3 งวด 4 งวดก็ว่าจะไปบนเขาไปเลี้ยงเขา ก็ไปโกหกกับทั้งผี สุดท้ายก็ไม่เลี้ยงเขาถ้าเลี้ยงเขาแล้วเขาก็จะไม่มาบอกอีกนะใช่ว่า <coughs> สุดท้ายแกก็ป่วย ไปหลอกเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แกก็ป่วยภายในช่วงนั้นแหละช่วงที่ไปขอหวยแล้วแกไม่ไปเลี้ยงเขาแกไปเลี้ยงบอกแกบนไว้จะซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ไปเลี้ยงเขา แต่เขาแกก็ไม่ทำตามสัญญาก็เลย เป็น ไป ส่วนหลวงตาหนึ่งก็ล้มลงในขณะเวลานั้นเหมือนกัน ทำร่วมกันนั่นแต่อาตมาเป็นคนขออาตมาก็ไม่รู้หรอกอาตมาไม่เห็นเลขอะไรหรอกช่วงนั้นทำให้เขา เขาก็ให้ เป่าสักเคอะไรนี่แหละท่องสักเคให้แล้วก็เขาก็แต่งดอกไม้แล้วเราก็ สวดให้แล้วเขาก็อาตมาก็ไป ให้เขาให้มีดไป ถักทำ 3-4 ครั้งทำครั้งที่5อาตมาทำอยู่ที่ ครั้งที่5หรือครั้งที่6ครั้งที่5ทำอยู่ที่นาปนาดขอตามต้นไม้เนี่ย ครั้งที่1ที่2ที่3ถูกหมด ครั้งที่4ที่5นี่ไม่ไปเลี้ยงเขา ไม่ถูก ตอนนั้นอาตมาก็สงสัยว่าเอ๊ะมันมีจริงหรือเปล่าพระรุกขเทวดา ไปนั่งคิดนอนคิดก็สวดมนต์เอ๊ะมันเป็นยังไง ก็ติดใจคาใจสงสัยในค่ำคืนหนึ่งก็ แอบออกไป แต่งขันห้าแล้วก็ ทำแบบเขานั่นแหละมีแป้งมีดอกไม้มี ก็มีแต่เทียนกับธูป กับดอกไม้นั่นแหละนะครับ มีดแล้วก็แป้งออกไป แอบไปช่วง 4-5 ทุ่มคนพระเขา จำวัดกันหมดแล้วอาตมาก็แอบไปทำต้นไม้ต้นมะกอกต้นเท่าขานี่แหละไม่ต้นใหญ่หรอกอยู่แถวแถวหน้าวัด <coughs> ด้วยความอยากรู้ ไปก็นั่งจุดธูปจุดเทียนก็ทำแบบ หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ สวดสักเคสวดสักเคเสร็จอาตมาก็พูด เขาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่ตาม สุมทุมพุ่มไม้ที่พระพุทธองค์ท่านว่ารุกขเทวดามีจริงหรือไม่ วันนี้กับผมมาไม่ได้มาลบหลู่แต่อยากจะ รู้ โปรดแสดงให้ดูหน่อย เขาว่าขอหวยเห็นเลข2ตัว3ตัว ผมอยากจะเห็นมั่งผมอยากจะรู้แล้วผมก็ไม่ซื้อหรอกผมจะดูเฉยๆ ว่ามันเป็นจริงไหม อาตมาบอก ถ้าสิ่งใดที่ผิดพลาดไปหรือ เป็นการล่วงเกินก็ขอขมาโทษ โปรดโทษแก่ผู้มีปัญญาอันน้อยนิดอาตมาก็ปักธูป จุดแป้งทาแล้วก็ออกไปนั่งดูอยู่ห่างประมาณสัก15 เมตรหรือ10 เมตร นั่งดูก็จุดเทียน ลมไม่มีวันนั้น เราก็นั่งดูว่า จะมีคนออกมาไม่มีอะไรไหมตอนบวชใหม่ๆประมาณพรรษาที่2พรรษาที่3พรรษาที่2นี่ละมั้ง นั่งดูนั่งพิจารณาดูก็ไม่เห็นมีใครออกมาแต่เราเดินเข้าไปดู เทียนก็ดับหมดแล้วประมาณสักครึ่งชั่วโมงอาตมาก็ดูไปดูเอาไฟฉายไปส่อง ผลปรากฏว่ามันเป็นตัวเลขขึ้นมาเป็นคล้ายๆเขาเอาถ่านเขียนตัวสีดำๆอาตมาจำได้เป็น925ในงวดนั้น อาตมาเห็นเลข9มันคล้ายๆเลข1อาตมาก็คิดว่าถ้าไม่1ก็9แต่อาตมาบอก1225ไปบอกก็ถ่ายเอากล้องโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยถ่าย ติดขึ้นมาก็เป็นตัวเลขขึ้นมาเลยเหมือนคนเขียนเอาไว้เป็นตัวเรียงเป็นตัวเลขชัดเจนเลย เหมือนคนเขียนเอาไว้ อาตมาลบทิ้ง มันอยู่ใน เครื่องเก่าของอาตมาอาตมาลบทิ้ง ถ่ายออกมาเป็นตัวเลข เอาไปให้หลวงตาแกดูหลวงตาแกก็บอกว่า เรานี่เป็นคนเขียนเอาเอง ไม่ใช่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะมันเป็นตัวหนังสือชัดเจนเหมือนคนเขียน แกก็ไม่เชื่อ แกก็หัวเราะโอ้ยเขียนเอาเองนี่แกว่า เอาไปให้แกดูตอนไปบิณฑบาตก็มีพระอาจารย์ไปด้วย แต่ถ้าคนซื้องวดนั้นเขาก็จะถูกกันแล้วนะ ผลปรากฏว่ามันออก925งวดนั้น ตรงๆเลย ข้างบน เขาก็ถูกกันเยอะ25เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่ที่หมู่บ้านเดชาวัดป่าเดชานั่นแหละ อาตมาขอ 4-5 ครั้งคนถูกหวยกันแล้วก็เลิกหยุดตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ไปขอเขามาบอกให้ทำเราก็ไม่ทำ <coughs> จนไปทำให้ดูตอนที่อยู่หน้าปนาถนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหรือไม่มีรุกขเทวดาถึงท่านก็อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสุมทุมพุ่มไม้พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่ามีรุกขเทวดา เขาไม่มีบ้านอยู่เขาก็อาศัยตามต้นไม้อยู่ตามวัดตามวาท่านไปตัดบ้านตัดช่องเขา มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมมันจะไปไหนไม้ก็เป็นไม้ของสงฆ์เป็นของส่วนรวมของชาวหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน เราจะไปยึดว่าเป็นของเรามีอำนาจเป็นของคนเดียวคนเดียวมันไม่ใช่มันก็เป็นบาปเหมือนเดิมนั่น บางทีเขาไปปลูกไว้ตั้งแต่สมัยเขาเป็นเด็กเขาปลูกไว้ ต้น เท่าแขนโตขึ้นมาจน ลูกกินอะไรได้แล้วก็ไปตัดของเขา เรามาอยู่แค่ไม่กี่วัน คนเขาก็ไม่กล้าพูดเขาก็เสียดายของเขา เขาปลูกไว้ก็เป็นร่มบุญของเขาเป็น ธนาคารบุญของเขาปลูกไว้คนในภายภาคหน้าได้ไปอาศัยร่มเงาเขาก็เป็นบุญเขาแล้ว ได้กินลูกกินหมากมัน เอาไปถวายพระพระหลวงองค์เจ้ามาอยู่เขาก็ได้กินได้ฉัน กว่ามันจะตายเขาก็ได้บุญคนปลูกทำไมมันจะไม่ได้บุญปลูกต้นไม้พระพุทธองค์ก็ให้เน้นปลูกต้นพงต้นโพเขาก็ปลูกกัน <coughs> พระเจ้าอโศกมหาราชถึงขั้นเอานวมน้ำนมวัวรดต้นโพปลูกต้นโพถวาย ตั้ง 7-8 ครั้งภรรยา ว่าไม่ทำอะไรไปเฝ้าแต่ต้นโพพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ จนภรรยาเอา น้ำร้อนไปราดตายแล้วตายอีกต้นโพ ปลูก7 ครั้งแล้วนะต้นโพที่พุทธคยาต้นที่7นี่ ต้นแท้ๆนั้นตายไปแล้ว มีการลบล้างกัน สมัยแต่ก่อนพวกมุสลิม พวก คือแย่งศาสนากันมุสลิมคงจะเยอะสมัยก่อน ศาสนามุสลิมมันปฏิบัติง่ายมันไม่เหมือนของพระพุทธเจ้า ของในที่มันง่ายคนมันก็เยอะในสมัยนั้นการปฏิบัติง่ายเขาก็บอกว่าไปเป็นเทวดาเหมือนกันไปเป็นเทพเหมือนกันเป็นการอันนั้นหนึ่ง แต่แนวทางที่มันชัดเจน ของพระพุทธเจ้ามันมีหลักฐาน ทำปุ๊บมันก็เกิดผล เกิดมรรค เกิดอิทธิฤทธิ์ ต่างๆนานา ที่เราทำ พระบางองค์ก็บารมีขึ้น ทำอย่าง หลวงปู่หลวงตา ก็อยู่ที่เราจะเลือก ในทางไหนในรูปแบบไหนในการประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งสถิตตามป่าตามเขามันมีไม่ใช่ไม่มี นี่อย่างเมืองเลยเนี่ยมีประวัติศาสตร์ ของชาวเมืองเลยกับภูบ่อบิด ภูบ่อบิดนี่ก็มีประวัติศาสตร์ ตั้งแต่สมัยโบราณกาล เป็นถ้ำเขาเรียกสมัยก่อนมันเป็นถ้ำอยู่ สมัยนั้นในยุคนั้นชาวจังหวัดเลยก็ปลูกต้นฝ้ายกัน ยังไม่มีต้นยางกัน ปลูกฝ้ายปลูกข้าวโพดกัน คนโบราณ พวกชาวเมืองเลยนี่จะเชื่อเรื่องผีสางเทวดามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเพราะว่าเขาอยู่ตามป่าตามเขา หาของป่าอาศัยของป่ากินมาตั้งแต่ รุ่นแรกจนมายุคปัจจุบันก็ความเจริญเข้ามา เขาถึงเชื่อสิ่งเหล่านี้ยึดถือทุกวันนี้ก็ยังยึดถือยึดเหนี่ยว เชื่อในสิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่หลงเหลือเยอะ เพราะว่าความเขาอยู่กับสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว มีศาลเจ้าพ่อศาลปู่ตาแต่ละที่แต่ละจุด แม้กระทั่งปู่หลุบก็มีความศักดิ์สิทธิ์ใครขี่รถไปสมัยก่อนทางยัง ไม่ได้ลาดยางนี่ถ้าไม่บีบแตรบอกทางท่านก็รถเกิดรถดับ เกิดรถไปไม่ได้ ขนาดนั้นอิทธิฤทธิ์ของหลวงปู่หลุบ ทางผ่านจังหวัดเลยตรงผานกเขานั่นแหละที่มีพระใหญ่มีต้นไม้อยู่นั่น สมัยก่อนเฮี้ยนมากปู่หลุบ ถ้าใครไม่เคารพไม่ขับรถไปไม่ผ่านไปไม่ บีบแตรบอกท่านแล้วไปไม่ได้ต้องดับเครื่องทันเครื่องดับทันที มีหรือไม่มี สิ่งเหล่านี้ อย่างผู้บบิดเขาเล่ากันมากัน มีเณรกับผู้หญิงสมัยก่อนผู้บบิดนี่ มีเพชรนิลจินดามีของมีค่ามากมายเป็นพวกเครื่องประดับอยู่ในถ้ำ เป็นของเก่า เขาเอาใส่ไว้เป็นหีบๆอยู่ในถ้ำพวกสมัยทหารโบราณหรืออาจจะเป็น ลบแล้วเอาไปซ่อนพวก มีการสงครามกันแล้วก็เอาไปซ่อนส่วนมากมันไม่มีธนาคารเขาก็ไปซ่อนไว้ตามถ้ำพวกพระราชา พวก คนมีเงินพวกกษัตริย์พวกเจ้าเมืองเขาก็จะเอาไปซ่อนไว้นั้นแล้วก็เอาทหารเฝ้าไว้เป็นยาม สั่งให้อาหารเฝ้าอยู่หน้าถ้ำ <coughs> บางทีก็ฝังปิดฝังดินไว้สมัยก่อนของมีค่า เขาจะไปเก็บไว้ที่อย่างนั้น เขาก็ กำหนดว่า ชาวบ้านในเขตภูบ่อบิดถ้ามีบุญมีงานมีเทศกาลสงกรานต์หรืองานปีใหม่ เขาก็จะขึ้นไปเอาเครื่องเหล่านี้มาประดับร่างกาย เป็นเครื่องพกเพชรนิลจินดาหรือพวกทองต่างๆเครื่องประดับต่างๆต้มหูสร้อยสังวงสังวานอะไรมีหมด แต่ว่ามีข้อแม้ให้ถอดเสื้อผ้าหมดนุ่งลมห่มฟ้าเข้าไป แล้วก็กำออกมาได้แค่กำมือเดียว ถ้าเอาเกินกว่านั้นก็ ผิดเขาเขาไม่ให้เขาให้แค่นั้นเอามาแล้วก็ต้องเอาไปคืนเอามาประดับเสร็จแล้วก็ต้องเสร็จงานแล้วก็ต้องเอาไปคืนเขาหรือว่างานตรงงานแต่งอะไรต่างๆสมัยก่อนเขาจะขึ้นไปเอาที่นั่น ทำมาเป็นร้อยๆเป็นพันปีมาเสียหายก็ตอนยุคใหม่นี่แหละ <coughs> เขาก็ไปเอามีพญานาคเฝ้าอยู่ เขาก็อนุญาตเมตตาสงสารพญานาคเขาก็ไม่ทำอะไร เดี๋ยวพญานาคถ้ำพญานาคถ้ำภูบพิตร ก็เอามาได้กำมือเดียวก็มีงานมีการคนแต่งงานเขาก็ขึ้นไปยืมเขาก็ถอดเสื้อผ้าเข้าไป เอาแล้วเขาก็ กำเอามาแค่กำมือหนึ่งเขาก็ไปดับ คนแต่ก่อนคนซื่อเขาไม่เอาไม่ขโมยเขาไม่ลักขโมยเลย ทำเสร็จเขาก็เอาไปคืนงานเสร็จเขาก็เอาไปคืน มันมีอยู่สองคนมีเณรกับผู้หญิงวัยรุ่น อวดอุตริยังไงก็ไม่รู้สองคนในวัน อยากขึ้นไปเล่นกันคืออยากไปเอาเครื่องประดับนั่นแหละผู้หญิง ก็ชวนเณรไปด้วยจะเป็นคงจะเป็นเพื่อนกันในหมู่บ้าน แอบขึ้นไป ในถ้ำแล้วก็แก้เสื้อผ้าทั้งเณรทั้งผู้หญิงเนี่ยเข้าไปในถ้ำ ไอ้เณรมันก็เห็นก้นผู้หญิงมันก็เดินตามก้นมันก็บิดก้นผู้หญิงเอามือบิด บิดก้นผู้หญิงหยอกกันไปหยอกล้อกันไป ก็คงจะทำไม่ดีไม่ร้ายนะเกิดถ้ำ สั่นสะเทือนหวั่นไหว แต่คงจะทำผิดศีลกันเกินกว่านั้นแน่นอนทางนั้น เทวดาฟ้าดินถึงพญานาคเขาไม่พอใจผมเจ้าที่ ถ้ำเกิดถล่ม เณรก็กลิ้งไปตาม ใน ปล่องถ้ำในเป็นรูเพราะมันจะมีรูหาที่สุดไม่ได้ถ้ำภูบพิตรก่อนมีรูเยอะ ตกลงไปในปล่องรูก็ไปโผล่ที่กุดปล่องนั่น เณร ไม่รู้ไปยังไงตกลงไปไปโผล่ที่กุดปล่องรูพญานาคเขาบอก คิดดูว่าไปได้ยังไง เรื่องราวมันเป็นมาท่านไปถามคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่เป็นจริงเขาก็คงไม่พูดกัน ส่วนผู้หญิงนั้นหายสาบสูญผู้หญิง หลังจากนั้นถ้ำก็ปิด ทุกวันนี้เขาทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามถ้านักท่องเที่ยวมาก็เชิญ ไปเยี่ยมไปดูขึ้นไปเป็นวิวบรรยากาศจะเห็นเมืองเลยทั้งเมืองเลย ขึ้นไปข้างบนฤดูหนาวจะสวยงามมากขึ้นไปจะเห็นมองไปที่ไหนจะเห็นตัวจังหวัดเลยทั้งจังหวัดเลยเพราะสูงเป็นภูบบิด เขาก็ทำเป็นกระเช้าไฟฟ้าลอยขึ้นไปไม่ได้เดินขึ้นสบายมีของขายมีอะไรขึ้นไปชมวิวถ่ายรูปกันมีโอกาสก็แวะเวียนไปได้ที่ภูบบิดที่แถวบ้านฟากเลยใกล้ๆกันกับตัวเมืองจังหวัดเลยนั่น ไปก็ประมาณสัก10 กว่าโล10 โล 10 โล 10 กว่าโลนี่แหละประมาณนี้ พระเนี่ยถ้าเราทำไม่ถูกมันก็เสื่อมเรามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นวันนี้หรือพรุ่งนี้ แต่ว่าเราล้มหายตายจากไปแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็ตามเราไปอย่างที่อาตมาพูด ตายไปแล้วเรา มันจะไปไหนมันก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่คนเรา ก็เหมือนเรามาเกิดเราก็มาคนเดียวมาหาพี่น้องมาหาลูกหาเมียข้างหน้า มาซื้อรถซื้อลา ข้างหน้าของเก่ามันผุพังหมด เป็นร้อยเป็นพันปีคน อดีตมันจำไม่ได้อนาคตมันจำได้หมด ไปเป็นอะไรเป็นร้อยเป็นพันปีไปเสวยสุขมีเทพบริวารมี ข้าทาสบริวารมากมายความสุขมันหลากหลายกว่ามันในเมืองมนุษย์เขาก็หลงก็ลืมความทุกข์ความยาก เขาก็ไม่อยากมาอีก คนเป็นอย่างนั้นก็เหมือนเรา คนจนแล้วไปรวยถูกรางวัลที่หนึ่ง 7-8 ล้าน จากเคยขับ3 ล้อไปขี่รถเบนซ์ เขาก็ไม่อยากกลับมาอีกมันก็เหมือนกันเทวดาทำไมเขาไม่มา มีหรือไม่มีถ้าไม่มีเขาก็คงไม่อธิบายไว้นะว่าเทวดา สวรรค์ชั้นนี้สวรรค์เทวาแต่รูปชื่อนั้นชื่อนี้ท้าวสักกะเทวราชอย่างนี้ มีชื่อของเขานะ สวรรค์ก็มีจังหวัดของเขาก็มีชื่อ จังหวัดจาตุมอาตมาเล่าในตอนนั้นเลยนิมิตเห็น เขาพูดว่าจาตุม น่าจะเป็นสวรรค์ชั้นจาตุมที่อาตมาเล่าในรายการ เมืองทั้งเมืองโผล่ขึ้นมาจากท้องมหาสมุทรสวยงามระยิบระยับเป็นปราสาทแก้วหอคอย ทั้งเพชรทั้งทองทั้งอะไรสวยงามประดับประดา ขึ้นมาอลังการเต็มทั้งท้องมหาสมุทรคิดว่ามหาสมุทร มัน แคบไหมล่ะ ขึ้นมาอาตมาเห็นในครั้งนั้นแต่ไม่เห็นคน เห็นแต่เมืองเขา โผล่ขึ้นมาค่อยๆโผล่ขึ้นมาเขาก็สวดไปเรื่อยๆภุมมานังเทวาดัง เขาไม่ใช่ว่าเทวานังเหมือนเรานะเทวาดังเขาพูดคล้ายๆพวกอินเดียสวด ภุมมานังเทวาดัง สัตทังสุตวาเขาสวดอยู่แค่นี้สวดแล้วก็เสียงก้องกังวานไปทั่วทั้งท้องฟ้า สวดไปเรื่อยๆเมืองก็โผล่ขึ้นมาเรื่อยๆสวดไปเรื่อยๆ เขาทำให้ดูเราก็ไม่รู้นิมิตเราก็ไม่คิดว่าจะฝันไปเห็น สิ่งเหล่านี้ ก็นำมาเล่าก็เล่าลงรายการไปครั้งหนึ่งแล้ว เรื่องนี้ อาตมาก็ให้ทำทุกอย่างอาตมามักจะทดลองเราก็ทดสอบ ว่ามันเป็นจริงหรืออย่างไร ด้วยความสงสัยเป็นคนชอบสงสัยก็อย่างที่บอกไป พระศรีวลีหลวงปู่ศรีวลีเนี่ยอาตมาก็หายสงสัยแล้วพระอรหันต์ทำไมมาปรากฏกายให้เห็น บ่อยครั้ง อย่างหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ปฏิบัติจะเห็นพระพุทธเจ้าเกือบทุกคนที่อ่านประวัติ ท่านจะมาหาทุกคน ที่ท่านบอกว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา บารมีเท่าท่านเลยถึงจะเห็นก็เหมือนกับเรากับนายหลวงนั่นแหละถ้าบุญวาสนาบารมีไม่ถึงเข้าใกล้ท่านไม่ได้หรอกลองไปขอเข้าไปในวังนั้นเขาจะให้เข้าไหม มันก็ต่างกัน ชนชั้น เกี่ยวกับบุญบารมีเนี่ยบุญวาสนา เราไม่ถึงเราก็ มองอยู่ไกลๆก็ได้เห็นแต่ไกลๆเข้าไปใกล้ๆท่านก็ไม่ได้เพราะเขามีคนมีบุญเขามาเกิดเป็นลูก เทพลูกเทวดาพวกเทพพวกอะไรลงมาจุติมาเกิดดูเขาทำบุญแต่ละทีเขา ทำทั้งประเทศทำบุญพวกนี้พวกกษัตริย์ ถวายตู้พระไตรปิฎกถวายโน่นถวายนี่กันทั้งประเทศ เขาทำบุญน้อยสักเมื่อไหร่ พระเราทุกวันนี้ก็ไม่ได้สนอกสนใจอะไรกับอาตมาไปปฏิบัติธรรมไปตามป่าปริวาสกับ พระเหมือนกันถูกหลอก เอาพระมาขายให้กันสมเด็จองค์ละ10 ล้าน50 ล้าน พระก็เกิดความโลภ เอามาขายให้กันมาหลอกกัน แต่ที่เขาขายให้กันนะเขาขายทำข่าว เขาทำข่าวเขาขายของของเขา อย่างหลวงพ่อเงินองค์ละ20-30 ล้านเขา ขายองค์เดียวแต่เขามีอยู่20 องค์รุ่นนี้ แต่ว่าเขาขายทำข่าว20 ล้าน เสร็จแล้วอีก20 องค์เขาไปปล่อยองค์ละ5 ล้านองค์ละ3 ล้านองค์ละ10 ล้าน คนมากวานมาซื้อสิทีนี้ มันก็ได้เยอะกว่าที่เขาขายไปนั่นแล้วเขาก็ไปแบ่งกัน ทำข่าวเสร็จ หัวธุรกิจหัวการค้าของเขา ท่านจะเอาพระสมเด็จไปขายองค์ละเป็นล้านล้านไหนเขาจะเอาเนี่ยคุยกันเถียงกัน มันไม่มีหรอกคนอยู่ดีๆเอาเงินล้านมาซื้อขนาดซื้อรถก็ยังยากเลย เราอย่าไปคิดโลภคิดหากินอย่างนั้นอย่าไปให้เขาหลอกเขาต้มตุ๋นพระ เครื่องบางทีซื้อมาทั้งเป็นถุงปุ๋ยก็มีบางองค์ เพราะความอยากได้โดนเขาหลอก แต่เราชอบเอามาบูชาจะไม่เป็นไรเป็นบุญ เอาไว้แจกญาติโยมเขา พระกับพระพุทธบูชาเป็นของสูงมันไม่ได้เสียหายพระวินัยเขาไม่ได้ห้าม การดูพระ แต่ดูแล้วอย่าให้เกิด เราก็ดูอย่าให้มันงมงายแค่นั้นแหละ ดูเราดูด้วยความศรัทธาองค์ไหนที่เราชอบเป็นครูบาอาจารย์อย่างอาตมาห้อยเนี่ยอาตมาเอาไว้บูชาสวดมนต์ เคารพบูชาของ ครูบาอาจารย์นั่น ติดตัวไว้ เราก็เอาไว้ทำ กราบไหว้ใน องค์ไหนที่เราชอบ เพราะว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเหมือนกันพระของเมืองไทย แต่อย่าได้ไปเป็นพาณิชย์กับเขาเราไม่มี พวกที่เขาทำกันเขา พวกคนรวยพวกคนมีเงินเขา ทำกันเขาซื้อกันแพง อย่างเราท่านอย่างพระ หลวงปู่หลวงตาบางทีหมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี บูชาพระมาเพื่อจะเอากำไรองค์ละเป็น5 ล้าน6 ล้านไม่รู้ว่าล้านไหนเขาจะเอาให้ อาตมาก็ดู แต่เห็นแต่อาตมาก็ชอบอยู่ชอบที่ พุทธานุภาพนะชอบ เอามาบูชาไม่ใช่ว่าชอบเอาไปนะส่วนมากอาตมาจะแจกคน เยอะ พระ แจกคน ได้มาก็ไปแจกคนนู้นให้คนนี้ ไม่ได้ไปซื้อขายเหมือนคนอื่นเขา เอาไปให้ ญาติโยมบ้างเราเอามาไว้มันก็ดี คนเข้ามาไหว้พระ เขาก็ต้องการสิ่งนี้แหละเขาไม่ต้องการเงินหรอกเขาต้องการของไป ทำมาหากินทำมาค้าขาย ออกจากมือครูบาอาจารย์เขาก็ดีใจเขาก็ไปห้อยรถ มีของคุ้มภัยป้องกันภัยเขาก็มีความมั่นใจเวลาทางเดินทางไกลเขาเคารพศรัทธาเราก็ลึกนึกถึงให้แคล้วคลาดปลอดภัย อย่างหลวงพ่อคูณโด่งดังก็เพราะเกี่ยวกับรถนี่อุบัติเหตุทางรถคนไม่ตายหลายครั้ง มันก็เกิดผลห้อยหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ของท่านแคล้วคลาดปลอดภัยคาถาของท่าน มันก็เป็นอย่างนั้นดูตัวอย่างหลวงพ่อคูณท่านสละได้ว่าพูดไม่เพราะพระอะไรพูดอย่างนั้น แต่ว่าในใจของท่านมันเป็นพระเต็มร้อย ท่านมายึดมั่นถือมั่นไม่ได้สนใจอะไรมันจับอะไรมันก็ศักดิ์สิทธิ์ไปหมดทำอะไรมันก็ ขลังไปหมด ทำน้ำมนต์ เรื่องจริงกับการประพฤติปฏิบัติ มันก็อยู่ที่การเกี่ยวกับศีลนี่แหละการรักษาศีล การชำระจิตชำระใจของตัวเองให้มันดี อาตมาก็ทำได้แค่ 50% เท่านั้นทำไปแต่ละวัน อาศัยทำทุกวัน บางทีเราตื่นในเช้าเราก็ทำนั่งสมาธิวันละเล็กละน้อยการทำสมาธิมันก็ อย่างที่อาตมาเล่าให้ฟังมันเกิดปฏิกิริยาใน3 เดือนแรก รู้สึกร่างกายเรานอนอยู่มัน เสียงดัง เหมือนคล้ายๆเขาจุดอะไรบางอย่างมันแตะตุบตับตุบตับตุบตับไปหมด โคมคามโคมคามไปหมด เสียงในสมองกล้องในสมองในจิตของเรา ร่างกายธาตุขันธ์มันแตกหรือยังไงไม่รู้ในช่วงแรกๆการทำนั่งอยู่ดีก็เหมือน จะพุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหลังบางที มีความรู้สึกอย่างนั้นใจหายวาบเหมือนเราตกลงมาจากที่สูง ในการปฏิบัติ ในการทำสมาธิ อาตมา ก็สมาทานตอนนั้นสมาทานอุกาสะอุปสะ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ ดับตัณหากิเลสอุปทานทั้งหลายอันตั้งไว้โดยชอบประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ขออาราธนาคุณพระกรรมฐานนั้นมาตั้งสถิตจิตในกายในธาตุสี่ขันธ์ห้าที่ข้าพเจ้า ได้มอบถวายเป็นพุทธบูชา ขอให้ดวงจิตของข้าจงมีดวงตาเห็นธรรม เยอะกว่านี้อยู่อาตมาสมาทานทุกครั้ง ในการสมาทาน ยืนเดินนั่งนอนใช้หมด พรรษาแรกก็เห็นแปลกๆตอนนั้นยังไม่เห็นพระศรีวลีกัน พระเนี่ยถ้าบวชแล้วปฏิบัติได้เนี่ยมันแปลกๆท่านจะรู้ด้วยตัวท่านเองเนี่ยไปเห็น อาตมาก็ไปเห็นพวกกิ้งกือมันขดเป็นตัวเลขเลยนะ7 7 6ในวันนั้น อยู่ในห้องน้ำหน้าประตูขดเรียงเป็นตัวเลยเป็นตัวเลขเลยขดเรียงกันเป็นตัวเลขเป็นเลข6นึกว่ามันตายแล้วมันขดอยู่3 วันวันที่เลขจะออก เราเอามือไปจิ้มจิ้มดูมันก็กระดุกกระดิกแล้วมันก็ไปเลย อยู่นั่น3 วันมันจะมาให้โชคเรานี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำ ผลปรากฏมันเขาออกของมันจริงๆหลายครั้งอาตมาเห็นสิ่งแปลกๆนะ ช่วงนั้นเราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าอาตมาไม่ค่อยจะซื้อหวยซื้อเบอร์มาตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้ว ไม่ค่อยสนใจซื้อมั่งไม่ซื้อมั่ง เรื่องการพนันนี่แล้วเลยไม่ได้สนใจเลยพวกไพ่ไฮโลอะไร แต่พวกดื่มพวกอะไรนี่เอาเขาอยู่ชอบสนุกชอบสนาน เป็นคนอย่างนั้น คนมักสนุกพูดง่ายๆก็ไม่ได้ไป ทำร้ายใครหรอกแต่สนุกสนานไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรมันก็ธรรมดาคนเราเกิดมาก็หาความสุข เราไม่ได้ไปสร้างความเสียหายกับคนนั้นคนนี้ ก็เงินของเราเราไม่ได้ไปเอาของใครมา วันนี้ก็สมควรแก่เวลาขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ